สนับสนุนโดย
อาจารย์คำนึง เกิดสมบูรณ์ผู้บริหารระดับแกรนด์พาราไดซ์ก้าวเข้าสู่ธุรกิจ Giffarine พร้อมกับความฝันเล็กๆ ที่อยากมีบ้านมีรถเป็นของตัวเอง เพื่อสร้างครอบครัวให้อบอุ่นมีความสุข แต่ด้วยอาชีพครูพละ เงินเดือนน้อย การมีฝันที่ไกลเกินเอื้อมอาจต้องใช้เวลาค่อนชีวิตในการตามหา อาจารย์คำนึงบริหารเวลาว่างจากงานประจำวันละ 2-3 ชั่วโมง สร้างเครือข่ายผู้บริโภค สอนทีมงานให้ทำงานเป็น พร้อมสร้างผู้นำให้เติบโตตามมาเรื่อยๆ จากยอดธุรกิจที่มีรายได้ไม่กี่ร้อยบาท จนปัจจุบันมีรายได้เดือนละกว่าแสนบาท มีบ้านมีรถดั่งใจหวัง พร้อมท่องเที่ยวต่างประเทศกับ Giffarine ทุกปี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับ กับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ Giff Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ และที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจของอาจารย์คำนึงเกิดสมบูรณ์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ และก็มีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ แต่ถ้าว่าเรื่องราวชีวิตของอาจารย์นั้นก็คงไม่ได้มีแต่เพียงแค่ที่ท่านผู้ชมได้ชมผ่านไปเมื่อสักครู่นี้ วิธีคิดและการใช้ชีวิตของอาจารย์คำนึงก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจสำคัญให้กับท่านผู้ชมได้เช่นกัน วันนี้เราจึงได้รับเกียรติจากนักธุรกิจที่มากไปด้วยความสามารถให้เกียรติมาร่วมในรายการของเรานะครับ นั่นก็คือท่านผู้บริหารระดับ Grand Paradise นั่งพร้อมอยู่ตรงนี้แล้ว อาจารย์คำนึงเกิดสมบูรณ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ เมื่อสักครู่นี้ผมได้มีโอกาสนำเสนอเรื่องราวชีวิตของอาจารย์ไป ก็เรียกได้ว่าเข้มข้นมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
แต่ก็อยากจะเรียนถามอาจารย์สั้นๆ ให้กับท่านผู้ชมได้มีโอกาสเข้าใจถึงเหตุผลของอาจารย์สักนิดหนึ่งว่าชีวิตคนเราเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเลือกทำได้ตั้งหลายอาชีพนะอาจารย์นะแต่เหตุผลที่อาจารย์เลือกก้าวผ่านตัวเองก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจ
ใช่ครับ
Giffarine เนี่ยมันเพราะอะไรฮะ
เหตุผลหลักๆก็คือเนื่องจากว่าเราเกิดมาในตระกูลที่ยากจน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มารับราชการ ก็คิดว่าน่าจะอยู่รอดและอยู่ดีอยู่ได้แต่ผลปรากฏว่าก็พออยู่ได้แต่ยังอยู่ได้ไม่ดี
ครับ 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 ครับ
ก็เลยหาอะไรทำมาเรื่อยๆ และในที่สุดก็มาพบกับ
ครับ
Giffarine แล้วก็ศึกษาเรียนรู้อยู่พักหนึ่งแล้วก็เกิดความมั่นใจ
ครับ ครับ
จึงได้ลงมือนะครับ ปฏิบัติการหรือว่าลงมือทำอย่างแท้จริง
ครับ อาจารย์มองว่าสาเหตุของการก้าวเข้ามาส่วนหนึ่งคือเรื่องของรายได้เป็นหลักด้วยหรือเปล่าครับ
รายได้เป็นหลักเพราะในปัจจัยปัจจุบันนี้เราอยู่ในสังคมไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย
ครับ
แต่ค่าใช้จ่ายไม่พอกับ
ครับ
นะครับที่เรารายรับ และค่าใช้จ่ายไม่พอนั้นมันก็เกิดปัญหา
ครับ ครับ
ซึ่งเราเป็นครู บางทีลูกศิษย์บอกงานมาบางเดือนก็หลายงานเพราะนั้นก็เราก็ต้องไป
ครับ ครับ
แต่เพราะนั้นมันเรื่องราวที่เรารับอยู่แต่ละเดือนนั้นมันไม่พอใจ
ครับ
เราก็ต้องคิดหาว่าเศษเวลาหลังจากโรงเรียนเลิกแล้วเนี่ยเราน่าจะทำอะไรได้บ้าง
ครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเลือกที่จะใช้ 24 ชั่วโมงใน 1 วันของอาจารย์เนี่ยทำหน้าที่ทั้งเป็นครูด้วย
ครับ
แล้วก็มาเป็นเจ้าของกิจการก็คือเป็นนักธุรกิจของ Giffarine ด้วย
ครับ
อาจารย์ทำ Giffarine มาทั้งหมดกี่ปีแล้วฮะ
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีก็ต้องบอกว่าคนเราอยู่ที่ไหนมา10 กว่าปีนะแปลว่าที่นั่นน่าจะร่มเย็น
ครับ
แล้วก็ตอบโจทย์ชีวิตของอาจารย์ได้ดีทีเดียวนะครับท่านผู้ชมลองนึกภาพว่าถ้าเรามีความสุขเราก็จะอยู่ตรงนั้นได้นานจริงๆแล้วอยู่เกิน10
เกิดความมั่นใจ ครับ
ปีเนี่ยถือว่ามันใช่สำหรับเรามาถึงวันนี้อาจารย์คิดว่าองค์ประกอบที่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จมานั่งในตำแหน่ง
ใช่เลยครับ
Grand Paradise ได้เนี่ยเป็นเพราะสาเหตุอะไรฮะ
องค์ประกอบใหญ่ๆก็คือเราต้องถามตัวเองว่าเราต้องการอะไรในชีวิต
ครับ
แล้วเราก็ตอบให้ได้เราค้นพบว่าสิ่งนี้ที่เรากำลังทำอยู่ Giffarine สามารถตอบโจทย์กับปัญหาชีวิตเราได้
ครับ
และเมื่อลงมือทำแล้วเกิดความมั่นใจเราก็จะได้บอกผู้อื่น
ครับ
ให้มีความมั่นใจเหมือนเราโดยที่เราลงไปช่วยให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือในการที่จะให้เขาสำเร็จมันก็เกิดจากตัวเราแล้วก็เกิดจากองค์กรที่ตามมา
ครับ ครับ
ก็ทำให้เราประสบความสำเร็จขึ้นมาได้
เขาว่าคนจะทำงานเครือข่ายแบบนี้ได้เนี่ยเขาบอกเป้าหมายต้องใหญ่เหรออาจารย์
แน่นอนครับเป้าหมายต้องชัดเจนก่อนอื่นต้องถามตัวเองว่าวันนี้เอาเรื่องของถ้าสรุปง่ายๆวิถีเราจะไปไหน
ครับ ครับ
คนหลายคนไม่ได้ถามตัวเองว่าวันนี้เราอยู่แล้วเราจะไปไหนต่อไปในอนาคตแต่ถ้าตอบได้ว่าเราจะไปไหนเราก็จะหาวิธีการ
ครับ ครับ
เพราะนั้นมันเป็นเรื่องของเครือข่ายนี้ที่เรามาทำ Giffarine ผมคิดอยู่2เรื่องก็คือ1คิดให้ผ่านกัน
ครับ
ว่าเราทำแน่ๆเป้าหมายมีความชัดเจนว่าและดูรูปแบบดูทั้งหมดกับผู้นำที่ประสบความสำเร็จว่าความเป็นไปได้สูงมากโดยเฉพาะผมเป็นครู
ครับ
นะครับก็ต้องมาศึกษากันพักหนึ่งแล้วเกิดความมั่นใจหลังจากนั้นก็หาวิธีการ
ครับ
นั้นก็เรียนรู้จากหลายๆรูปแบบจากบริษัทจากทีมงานจาก sideline มากมายจากรุ่นพี่ เพราะนั้นก็ต้องขอขอบคุณรุ่นพี่หลายๆคนที่ให้แนวทางโดยเฉพาะคุณหมอต้อย
ครับ
นะครับ
ในมุมนี้เนี่ยรู้สึกว่าอาจารย์ดูจะเป็นคนที่มีความชัดเจนในเรื่องของเป้าหมายแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วย
ใช่
ในมุมกลับกันผมถามอาจารย์นิดหนึ่งว่าอาชีพทุกอาชีพในโลกนี้อาจารย์มองว่าการที่คนคนหนึ่งทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่แต่เฉพาะ Giffarine นะฮะ
ครับ
ทุกๆอาชีพเลยนะ
ทุกอาชีพ
อาจารย์มองว่ามันคนที่ล้มเหลวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย สังเกตดูเขาเป็นคนใช้ชีวิตแบบไหนอาจารย์
คือคนที่ไม่สำเร็จ หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ไงครับว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วเมื่อหาตัวเองค้นพบตัวเองไม่เจอวันนี้พระพุทธองค์กล่าวไว้ชัดเจนว่าถ้าเราค้นพบตัวเองตัวว่าคือใครเราต้องการอะไร
หาตัวเองไม่เจอ ครับ ครับ
และเมื่อเห็นรูปแบบแต่ละคนที่ทำแล้วมีความเชื่อมั่นเข้าไปศึกษาแล้วถ้าคุณเชื่อมั่นเหลือเพียงความอดทนความพยายาม
ครับ
ที่คุณจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็อะไรต่างๆที่คุณไม่รู้ข้อที่หนึ่งต้องเรียนรู้
ครับ
เมื่อเรียนรู้แล้วสิ่งที่คุณรู้ก็ต้องลงมือทำ
ครับ
และลงมือทำเมื่อเกิดปัญหา
ครับ
ก็กลับไปถามผู้รู้อย่างแท้จริงก็จะสามารถเดินต่อได้
อืม ครับ
แต่คนส่วนใหญ่มักเจอปัญหาแล้วหนีปัญหา
ครับ
ครับ
และอาจารย์คิดว่าความสวยงามในธุรกิจของ Giffarine ตั้งแต่อาจารย์สัมผัสมา10กว่าปีอาจารย์มองว่าเสน่ห์ของ Giffarine หรือความสวยงามที่อาจารย์มองเห็นเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
เสน่ห์ของ Giffarine นั่นก็คือเมื่อเราตั้งโจทย์ถามตัวเองว่าคุณต้องการอะไร
ครับ
เช่นเราต้องการการยอมรับต้องการความมั่นคงความมั่งคั่งอิสรภาพทางการเงินและเวลาและ
ครับ
ศักดิ์ศรีบารมี
อืม
ถามว่าธุรกิจนี้มันให้ได้หมดไหม เมื่อเข้ามาศึกษาแล้วทุกอย่างครบในธุรกิจ Giffarine นั่นคือเป็นการตอบโจทย์ว่าเราพบแล้วในสิ่งที่เราจะทำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าเราบ่มเพาะ มันเป็นศัพท์ทางวิชาการที่บ่มเพาะตัวเอง
อืม ครับ
แล้วก็วันนี้เมื่อบ่มเพาะเสร็จเรียบร้อยเราจะต้องตกผลึก
ครับ
ในสิ่งที่เราเรียนรู้แล้วสามารถนำไปถ่ายทอดเพราะว่ากระบวนการของเครือข่ายคือกระบวนการสืบสานส่งต่อให้ได้นี่สำคัญมากเลย
ครับครับ
ถ้าสืบสานส่งต่อไม่ได้เราก็คืออยู่คนเดียวมันไม่ใช่งานเครือข่าย
ครับ ครับ
เพราะนั้นเป็นสิ่งสำคัญเมื่อเราค้นพบว่า5รายการที่เราปรารถนาแล้วมาอยู่ใน Giffarine มันตอบโจทย์ได้หมด
ผมทวนนะอาจารย์มองว่า
ครับ
Giffarine เนี่ยทำให้อาจารย์เกิดคำตอบที่อาจารย์ตามหามาทั้งหมดประมาณ5 อย่าง
ครับ ครับ 5 อย่าง
มีเกียรติยศศักดิ์ศรีของอาจารย์รายได้
ครับ ได้ความมั่นคงความมั่งคั่ง
ความมั่นคงความมั่นคง
นะครับ
แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องของ
อิสรภาพทางการเงินและเวลา
อิสรภาพทางการเงิน ฮะอาจารย์มองว่าสิ่งเหล่านี้คือคำตอบและนี่คือเสน่ห์
คำตอบ ครับ
เขาบอกคนหลายๆคนพยายามค้นหาสิ่งเหล่านี้มาทั้งชีวิตแต่ว่ามันอาจจะขาดเครื่องมือใช่ไหมอาจารย์
ขาดครับเพราะว่าผมดูแล้วจากอาชีพอื่นเนี่ยเข้าไปทำก็อย่างที่ผมรับรายการถามว่าดีไหมดีสุดยอด
ครับ ครับ
แต่ไม่มีอิสรภาพเราจะไปไหนต้องลา
ครับ ครับ
เราจะไปไหนก็ยังมีที่ต้องมีขั้นมีตอน
ครับ
แต่งานเครือข่ายเป็นอิสรภาพอย่างแท้จริง
ครับ
จะไปไหนอยู่ที่ไหนอย่างไร
ครับ
เพราะนั้นเขาบอกแล้วว่างานเครือข่ายเป็นงานที่สุดยอด ซึ่งมันรวมคำว่าเครือข่ายคือหลายๆคนก็คำว่าธุรกิจเครือข่ายมันคืออะไรธุรกิจมันก็ส่วนหนึ่งเครือข่ายมันก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าใจคำว่าเครือข่ายมันก็เปรียบเสมือน นะครับธุรกิจมันเปรียบเหมือนเม็ดทรายที่อยู่ในหาดทรายแต่หาดทรายที่ใหญ่มากๆเนี่ยมันคือเครือข่าย
ครับ ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นใครก็ตามเอาสินค้าตัวหนึ่งตัวใดโยนเข้าไปในเครือข่ายก็รวยทุกรายเช่นโทรศัพท์หรือจะเป็นเซเว่นหรือจะเป็นอะไรต่างๆมากมายมหาศาล
ครับ ครับ
นี่แหละครับเพราะฉะนั้นวันนี้ Giffarine มีครบทุกอย่าง
ครับ
ที่ท่านสามารถมา ไขว่คว้าขึ้นอยู่กับความสามารถและศักยภาพท่านที่ดึงออกมาแล้ว
ครับ
ก็นำสิ่งต่างๆนั้นมาดูแลตัวเององค์กรครอบครัวต่างๆ
ครับอาจารย์พูดถึงคำว่าเครือข่ายเนี่ย10กว่าปีที่ผ่านมาอาจารย์ดูแลเครือข่ายยังไงเพราะว่าหลายๆคนได้คนมาแล้วอาจจะดูแลไม่เป็นอาจารย์
ครับ
ส่วนตัวอาจารย์มีเทคนิคในการดูแลเครือข่ายยังไง
วันนี้คงต้องถามคำว่าเข้าใจคำว่าให้ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจคำว่าให้ให้หมายความว่าเราให้โดยบริสุทธิ์ใจไม่หวังสิ่งตอบแทนเพราะฉะนั้นก่อนให้เรามีความสุขไหม
ครับ ครับ
ขณะให้เรามีความสุขไหมหลังให้เรามีความสุขไหมถ้า 3ข้อนี้มีความสุขทั้งหมดท่านก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้วเพราะเมื่อเราทำตัวเองประสบความสำเร็จมีภาษาธุรกิจชัดเจน
ครับ ครับ ครับ
และนำไปบอกเขาและช่วยเหลือเขาให้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน
ครับ
นั่นแหละครับเพราะนั้นวันนี้เราให้ด้วยหัวใจ
อืม
สรุปแล้วก็คือเราให้ด้วยหัวใจ
ครับ
ซึ่งหัวใจปรารถนาจะให้เขาได้เหมือนเรา
อะฮะ
โดยที่เขาจะตอบรับหรือไม่ตอบรับนั่นเป็นหน้าที่เขาแต่เราเป็นผู้นำเสนอ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
อาจารย์มองว่าการเป็นผู้ให้เนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่เริ่มต้นคิดแบบนี้เนี่ยเดี๋ยววิธีการ มันจะมาเองด้วยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ หลากหลายมากมาย
ครับ
นะครับ
อาจารย์คนบางคนเขาไม่มีประสบการณ์อะในการดูแลคนจำนวนมากอาจารย์ อาจารย์มีความรู้อาจารย์เป็นครู
ครับ
คนที่ไม่มีประสบการณ์ไม่เคยมีลูกน้องมาก่อนไม่เคยเจอการทำงานประจำมาก่อนเขาจะดูแลเครือข่ายได้ไหมอาจารย์
การดูแลเครือข่ายผมกลับให้มาถามตัวเองว่าวันนี้ก็คือการสร้างผู้นำ
อืม
แล้วถามว่าตัวเองเป็นผู้นำหรือยัง
อืม
ต้องกลับมาถามตัวเองก่อน
ครับ
ว่าถ้าตัวเองเป็นผู้นำจริง
ครับ
ข้อที่1เสียสละไหม
ครับ
ข้อที่2นะครับรับผิดชอบไหม
ครับ
ผู้นำมันดูกัน2ข้อถามว่าผมตอบคำถามนี้มานานกับตัวเองว่าเอ๊ะเรารับผิดชอบกับตัวเองเราไหม
ครับ
ก่อนถ้าเรารับผิดชอบกับตัวเราเอง นะครับสละเงินสัก750ไปวอล์กหรือไปงานต่างๆนั่นแสดงว่า เราเสียสละให้ตัวเองได้แล้ว
ครับ
2รับผิดชอบหาความรู้ให้ตัวเองไหม
ครับ
เมื่อมี2ข้อนี้2ข้อนี้เราก็สามารถจะถ่ายทอดให้กับใครแล้วก็ดูแลคนได้
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราสร้างตัวเองให้เป็นผู้นำ
ครับ ครับ
แล้วค้นหาคนที่ต้องการประสบความสำเร็จเหมือนเราให้เขาเป็นผู้นำ
คนเนี่ยหลากหลายนะอาจารย์เขาบอกร้อยพ่อร้อยแม่
ครับ ใช่
อาจารย์มีวิธีการจัดการกับอารมณ์ตัวเองยังไงกับบางคนเราดูแลคนมันมีหลายสไตล์อะหลายรูปแบบอาจารย์มีวิธีการเข้าใจคนยังไงเพราะบางคนถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวจะเครียดใช่ไหมอาจารย์เพราะว่ามันต้องทำงานกับคนจำนวนมาก
ใช่ วันนี้ทำงานง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับ
อา
สมัยผมทำธุรกิจต่างชาตินี่มันต้องเดินไปถึงบ้าน
ครับ
แต่ตอนนี้เช็คง่ายๆฮะโทรศัพท์คุยก็พอรู้แล้ว เพราะฉะนั้นพอรู้ว่าเขาเป็นคนประเภทไหน
อืม
ชอบอะไรเราก็คงจะต้องคุยกับเรื่องนั้นเมื่อคุยเสร็จแล้วหลังจากนั้นเข้าไปใกล้ๆตัวเขา
ครับ ครับ ครับ
คำว่าเข้าไปใกล้ๆหมายความว่าได้สัมผัสได้พูดคุย
ครับ
ได้กินอาหารด้วยกัน
ครับ
การโดยเฉพาะการดูแลผู้นำเราเนี่ยผมจะดูแลทีละคนด้วยซ้ำไป
อืม
เสร็จจากงานแล้วอ้าวคุณอานนท์ว่างไหม
ครับ
มาเจอกันเอาว่างก็คุยแล้วก็เราก็จะรู้ว่าเขามีปัญหาอะไรเพราะการคุยกันระหว่างคนสองคนเนี่ยทุกอย่างมันจะเปิดเราคุยกันได้แต่ถ้าคุยในที่สาธารณะเขายังกักกักเก๊กๆไม่กล้าบอก
อืม ครับ ครับ
เมื่อเรารู้เราจะแก้ถูกจุด
ครับ
เพราะฉะนั้นพระองค์บอกให้หาสาเหตุ
ครับ
จึงจะแก้ได้ถูกต้อง
ครับนั่นแหละครับท่านผู้ชมนี่คือเบื้องต้นที่เราได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์คำนึงนะครับเราคงจะเห็นถึงความนิ่งในวิธีการคิดของอาจารย์และแน่นอนที่สุดว่าเหตุผลที่ทำให้อาจารย์ ดำเนินชีวิตมาจนถึงวันนี้ได้ก็คงพยายามครองสติแล้วก็พยายามใช้เหตุผลในการที่จะทำงานอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อนะครับว่าเรื่องราวชีวิตของอาจารย์คำนึงจะเป็นอย่างไรและมีแง่มุมไหนให้เราได้ติดตามกันบ้างช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ
เพราะลูกเรายังเรียนไม่จบนะคนที่เรารู้จักและคนที่เราเชิญมาทำธุรกิจยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำต่อแล้วก็สามารถช่วยให้เขาประสบความสำเร็จเหมือนเรา
อา ครับ ครับ ครับ
มันจะเกิดความพึงพอใจและมีความสุขมากเมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ
ครับ
และเช่นเดียวกันครับมนุษย์ต้องการคำชมเชย
ครับ
ถ้าเรารับการชมเชยจากคนอื่นว่าเรามีความสามารถช่วยให้เขาสำเร็จ และนั่นแหละครับเราจะมีความอิ่มเอิบใจและมีความสุขอย่างแท้จริง
ครับ